เพิ่นสิได้อัด YouTube ลงใน YouTube นะครับ
สวัสดีครับเนาะพี่น้องพอจะใช้กับอีกรอบนึงนะครับ
เบิ่งทั่วประเทศทั่วโลกนะครับเนาะ
อันนี้ก็ถึงเวลาจะโกนหัว
เอาว่างขันลงใส่อันใส่หมอน
โกนผมเนาะ
ว่างให้หมอมา
กราบสามเทือ
โกนผม
กราบลงสามเทีย
ตาหน่อยเนาะครับเนาะตาหน่อยไปกิน เนาะครับเนาะ
เอาเด้อตั้งใจจับขัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
บรรยากาศเนาะครับบรรยากาศ
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
โยโทโส
โยโทโส
โมหะจิเต
มหาทิเต
พุทธรัสมิง
พุทธรัสมิง
ปกาปโตมายา
ปะกาตโตนยา
ธัมมะธัมโม
ธัมมะธัมโม
โยโทโส
โยโทโส
ธัมโม
ธัมโม
สังโฆ
สังโฆ
บาปแต่หลังแสนเท่า
บาปแต่หลังแสนเศร้า
บาปแต่เก่าแสนที
บาปแต่เก่าแสนปี
บาปแต่แรก
บาปแต่แรก
แค่แต่
แต่
ปีนี้
ปีนี้
เดือนนี้
เดือนนี้
วันนี้
วันนี้
ยามนี้
ยามนี้
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
ก็ดี
ก็ดี
ขอแก่คุณบิดา
ขอแด่คุณบิดา
ขอแก่คุณมารดา
ขอแก่คุณมารดา
เจ้า จงตัดออก จากกาย ของข้าพเจ้า หนึ่ง ข้าพเจ้า ได้เคยล่วงเกิน ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ก็ดี ขอแก่พระบิดา ขอแก่พระมารดา จงยกโทษ ให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 ยกเอาขันเข้ามาหาบอก
ครับพี่น้องนี่ก็เริ่มนะทำพิธีโกนหัวนะครับพี่น้อง นี่ก็บรรยากาศเนาะ
บอกสาธุเด้อลูกเอ้ยเจ้าบวชแล้วเจ้าเป็นนาค
นี่ก็ญาติพี่น้องของตาหน่อยเนาะ
เจ้าบวชแล้วเป็นพระภิกษุสงฆ์ของศีล221ให้เจ้างามพองแถวเด้อ
ครับพี่น้อง
ในคุณแก้วสามประการเอาทางนิรพานให้มันมอง ให้ได้ต้มน้ำอาบนวดบาทบาท่าให้ครูบาอาจารย์ทุกเศร้าคำนำนำบ่สนทนาห้องสิกขาอย่าประมาททั้งประกาศแต่ก่อนอยู่ให้เจ้าเอาใจดูลิ้นลำหูทางพร้อมฟังเสียงซับสำเนียงนั้นเป็นประโยชน์ วัดสร้างโพธิโพธิสมภารปรารถนาสัพพยุตญาณอันผ่องแผ้วก้าวแล้วคือพระนิพพาน สาธุขอให้ลูกผู้ข้า จงประสบแต่ความสุขความเจริญอยู่ในบวรพระพุทธศาสนาด้วยเถิดสาธุ
ถูก
บรรยากาศ
ตีข้องให้แน่
กำลังจะโกนหัวนะครับพี่น้อง
อีกของแม่โยม
ยังไงก็จะคอยติดตาม
สามเทียเด้อ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับเนาะท่านใหม่บอกไปนั่งข้างโต๊ะนะครับเนาะกับพี่ให้พ่อให้แม่ตัดผมให้นะครับ
เดี๋ยวคอยติดตามนะครับพี่น้องเอาอะไรเนาะ
เอาใส่ใบบัวอยู่ใส่ ใบบัวเอาเจ้า
อันนี้ก็บรรยากาศตอนรอบสองนะครับพี่น้อง
เอาจับตัวนี้นะ
เนาะครับผมนี่ก็ ไหล
เอามีดตัดมามีดตัดมา
อันนี้ก็เริ่มจะโกนหัวนะครับผม ตรงนี้
เอาผ้าเขาออกบอกพ่อ เอาผ้าเขาออกบอกเอาผ้าเขาเรียกพี่เอาเองที่บอก
เนาะครับ
เอา ให้พ่อให้แม่ก่อนให้พ่อให้แม่ตัดก่อน
นะครับ
ครับพ่อตาเทาเอาตาเทามาพี่ พ่อตาเทามาพี่
บรรยากาศ
พ่อตาเทายืนกลางก่อนมาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนนะ ให้เราแม่มาแม่นี่เถอะให้พ่อเย่ก่อน ให้พ่อเย่ออกก่อน แม่อยู่ใส่แม่ เอาถ่ายรูปก่อนเร็วๆ
นี่นะครับพี่น้อง
แม่ได้ยินบ่แม่ก็ได้
มาซอยเอ็ดบุญน้ำกันนะครับพี่น้อง
แม่น่ะมายืนทางนี้พ่อใหญ่อยู่กลางพ่อใหญ่อยู่กลางเอาถ่ายรูปยืนอยู่นะเจ้าแม่ยืนนะ เอาถ่ายรูปขอถ่ายรูปพ่อใหญ่ตัดพ่อใหญ่ตัด
บรรยากาศ
นะครับอยู่ดีมีแห้งโลกล้านนะครับ พ่อใหญ่นะครับเนาะ บ่ธรรมดาเด้อพ่อใหญ่นี่ครับโตสิบกว่าเด้อครับนี่เรายังยางเหินได้อยู่ครับนี่พ่อใหญ่บ้านเฮานะครับ90 กว่าแล้วนะครับพ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่จานสาเฮานะครับ อยู่ตุ่มลูกตุ่มหลานเด้อพ่อใหญ่เด้อเป็นลมโพลมใจให้ลูกให้หลานนะครับบ้านปะกีของเฮาได้อยู่ซุ่มกินเย็นนะครับเนาะ โอ้ยอายุยืนแท้เนาะผมสิอยู่อายุยืนคือพ่อใหญ่บ่เนาะนะครับเอ้าพ่อพี่น้อง <laughs> อย่าโดนหลายทีครับโอ้ย นะครับผู้เฒ่าสมัยโบราณนะครับเพิ่นบ่ ได้มี กินสารพิษคือจังวัยรุ่นทุกมื้อนะครับเนาะแม่นทุกมื้อทุกมื้อนี่ ยาพิษหลายนะครับในผักในอาหารในยานะครับเนาะตะกี้ปลูกบักทั่วปลูกบักพริกบ่ฉีดยาจักเที่ยนะครับเพิ่นก็เลยอายุยืน90กว่าบ่นี่แม่ เฮ็ดจังได๋ได้ไปอยู่จังได๋ยังว่า90กว่าโดดปัน นะครับ เด็กหน่อยเกิดมาใหม่วันพ่ออายุ10 ปีแล้วก็ตายกับพี่นะครับเนาะ เอาเมื่อนี้ก็เป็นงานอุปสมบทนะครับงาน
บรรยากาศมา บุญนะครับพี่น้อง
ดีมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาปลงผมนอกปลงผมนาคบัดนี้เพิ่นว่า พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็เลี้ยงนากันมา
บรรยากาศก็
อันนี้ก็คุณพ่อผู้ใหญ่บ้านเนาะเอาทั้งบ้านป้าแก่ของเราเอาคุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน
แขก ตะหน่อยบวชให้ได้มานี่นะครับพี่น้อง
ขอบคุณมากมื้อนี้โอ้ยพ่อใหญ่กำนันเอาพ่อใหญ่กำนันเราจอนมาเลยครับเอาลูกหลานอยู่ดีมีแห้งจังหน่อยครับ
บรรยากาศ
เรา เอาขอโทษขออภัยบอกไม่กำนัน เอาทำไมนายกก่อน เอามาจะขวดกันเหรอครับท่านเป็นนายก ถือไปสองใบโอ้ยปอกกับต้นสองใบท่านถือสองใบนี่ปอก เอาเขียนแล้วเพื่อนหรอบอก แล้วก็บอกโล่หัวมวนกันนอกบ้านเท่านะครับเนาะ เห็นหน้าเห็นตากันกับว่าโล่หัวมวนว่าหยอกกันนะครับเป็นประเภทที่อีสานบ้านเฮานะครับเป็นสิ่งที่ คนภาคอื่นเฮ็ดบ่ได้คืออีสานบ้านเฮานะครับเนาะ พี่น้องบ้านเฮา เว้าภาษาดอกไม้นะครับเนาะเพิ่นว่าเว้าโน่หัวมวนกันนะครับเห็นหน้าเห็นตากันก็ต้องเว้าหยอกกันนะครับเนาะท่านกำนันเนาะเอ้ยครับท่านกำนันมากมื้อนี้แก ว่าบ่ให้เก่ง ท่านจับมึงอย่าหยาดกูดิ ท่านจับแล้วญาติต้องมูญาติไม่ ท่านตกสางยังไม่รอขึ้นเลยท่านกำนันมานะครับ เอามาพี่น้องมา เชิญสุผู้สุคนนะครับเด้อแขกที่มาในงานก็มา ปกผมน้องนะครับโอ้ยเห็นน้องชายบวชนะครับใจมีแห้งใจ มีความสุขนะครับปลื้มปราบยินดีอันนี้ทิศใดนะครับเด้อนี่ทิศใด เป็นพี่ไอ้คิงคิงครับพี่ไอ้คิงคิง เอาครับไอ้เนี่ย
เอาครับพี่น้องนี่ก็ บรรยากาศ
โอ้นะครับแขกมากหนาหลายตา นะครับสำหรับบ้านปากีของเฮามื้อนี้ก็ มีกองเดียวนะครับเด้อตาหน่อยนะครับเนาะไอ้บวชนะครับปีนี้มีกองเดียวนะครับ บ้านปากีของเฮา เรียนเชิญพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับขั้นผู้ใดบ่เมียบ่แรกกับฟ้อนกองยาวนะครับเด้อถ้าฟ้อนกองยาว
ตัดท่านได้ตัดผมน้องบ่
น้ำกันนะครับเนาะ
ตัดครับพ่อตัดอยู่ต้องตัดน่องก่อน
แห่นาค
<laughs> ได้มาแล้วต้องตัดพ่อ
เอา
ต้องตัดผมน้อง
นะครับตัด
ครับ
ผมนาคนะครับเนาะ ค่อยเข้ามาเมียเดียวครับไม่นะ อันเดียวบ่ครับโอ้ตัดอันเดียวโอ้ ไม่ได้มาครับโอ้ครับครับครับ
บรรยากาศเนาะครับผมพี่น้อง เนาะ
เพิ่นว่าสิบวชบ่สิกแล้วครับตาหน่อยว่า จักสิสิกบ่สิกแล้วอ้ายเอ้ยว่าซั่น
นี่ก็แม่ยายตั้มเนาะครับผมนี่ตัดผมให้ น้องเพิ่นเนาะ
บวชแล้วก็สิเฮ็ดจังไหนเนาะแต่พอเอ้ยบวชแล้วก็ต้องเบียดได้บาดบวชแล้วนะครับเนาะเบียดเดือน6คุณบอกโอ้เดือน6ก็สิจัดงานเบียดอีกเพิ่นว่า
2 เดือน 12
เดือน12สิครับโอ้ตาหน่อยนะครับเนาะ อยากได้ลูกได้เมียแล้วบาดเนาะครับเนาะท่านบวชแล้ว ผู้สาวมือดอกลาบ้านเฮาจะไปเอาบ้านเอื้อน อยู่อเมริกาป่าที่โทษนั่นแหละจังดีอเมริกาประเทศที่เสรีนะครับเนาะ มีประเทศแรกที่ปลูกกัญชาอิสระได้นะครับประเทศอเมริกา สหรัฐอเมริกานะครับ ปลูกกัญชาเสรีสูบเลยเป็นเปิดเป็นตลาดนัดเป็นว่าสหรัฐนะครับเนาะ ประเทศไทยเพิ่นก็ให้อยู่แต่ว่าผู้ใดต้องเป็นมีใบนะครับเป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งมันว่า นะครับ เริ่มให้แล้วประเทศไทยเขานะครับเนาะกฎหมายแต่ว่าต้องมีใบเป็นผู้ป่วยเป็นโรคมะเร็งนะครับเพิ่นจะให้นะครับเนาะ บอกครับกฎหมายประเทศไทยนะครับเนาะยังว่าให้เปิดเสรีคือประเทศสหรัฐเพิ่น
เนาะครับพี่น้อง
เอาเปิด21มิถุนายนเนี่ย ดีเจเปิดไปนั่งครับเปิด บวชไปนั่งเนี่ย นะครับมัน ภาษานั่นแน่สิฟังแต่เสียงผมบอกอย่างเดียวมันมวนไปไหนเนี่ย <laughs> ให้ย้อนนั่นเลยเนาะครับเนาะงานบวชงาน
ขอบคุณนะครับพี่น้องที่คอมเมนต์นะครับเนาะ
ลื่นเลิกนะครับเนาะ
จาก คนใช้
อันนี้ เปิดเพลงกันในดีเจเอ้ยเนาะครับเนาะ
กอ่านบ่ทันตอบบ่ทันนะครับ
เปิดข้อไปนั่ง อันนี้เอื้อยนะครับแล้วเอื้อยจริงๆอันนี้
ดีใจนำกับ
เอื้อยผู้บวช
ตาหน่อยพากินเนาะครับพี่น้อง
ค่อยเฮ็ดค่อยเอาว่าเอ้ย
พอจะใช้
อันมามาก็ยังกินตะก้อยเด้อ
น้องตรงรีเทิร์นนะครับผม ให้น้องตรงรีเทิร์นได้ใช้ ได้ตัดผมนะครับ ตาหน่อยพากิน
เพราะว่าบวชเข้าไปแล้วต้องรักษาเอาที่ดีนะครับเนาะอยู่ในศีลในธรรมอันนี้นะครับนี่มีอย่างกับหิวเผาหิวน้ำย่ำขึ้นก็บอกคุณแม่คุณแม่สำราญนะครับเนาะเราเป็น
เชิญพี่น้องนะครับ
แม่ออกคำอยู่แถววัดบ้านเนาะนี่นะโอ้ยคุณแม่สำราญเนาะเนาะเป็นคุณแม่
มาอนุโม ทำบุญนำกันเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับผม
นี่ก็โสดคือกันนะครับนี่มีแย่ผมนี่โสดคือกันผัวบ่มีหรอก
สาธุเนาะครับพี่น้อง
<laughs> เล่าไปอินเดียมาต่อมานะครับคุณแม่สำราญไป